สวัสดีคร
นี่มาติดก่อน
ับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
อันนี้
ตอนนี้ พวกเรานะฮะ นี่แต่งตัวเนาะกำลังจะเดินทางนะไป หาข้อมูลนะครับ ผู้ด้อยโอกาสนะครับพี่น้อง วันนี้นะเราก็มีแผนที่จะเดินทางไปที่บ้านผางแดงก่อนนะครับ แล้วก็ไปทางอำเภอดงหลวง
เอาแล้วบอเสื้อนะ
นะครับ
เสื้อนี่นะ
พาน้องไอเดียน้องไอเดียไปด้วยครับวันนี้นะ ก็จะพาน้องไอเดียเนาะไปดูปืนใหญ่นะครับพี่น้อง อืมไปดูปืนใหญ่นะครับ อ่าน้องไอเดียน้องมะต๋อย ไปด้วยนะครับอ่าครอบครัวของเราไปหมดทุกคนนะครับ ก็ วันนี้นะครับก่อนที่จะก่อนที่จะเดินทางเนาะก็มี
มามาต่อยเขาจะไปด้วยเด้
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์
แต่งตัวเด้
โอ้มาต่อยจะไปด้วยนะครับอืม
เขาไม่ให้ไปเด้อวันนี้นะมาต่อยเด้อ
โอเคไม่ไปกลับไปนอนนะ
อุตส่าห์แต่งตัว
อืม ก็
ไม่ไปเหรอ
มีเซอร์ไพรส์ก่อนเดินทางนะครับ
ปิดแล้วนะ
อืมมาออกมา
เอาก็จะบอกว่าไม่ได้ไป
นะพี่น้อง
มีเซอร์ไพรส์นะครับ
ก็มี ที่จริงเขาก็อยากให้เป็นไหนอะไรนะเขาเรียกฉลากนะฉลากออมทรัพย์ออมสิน นะแต่ว่าพวกเราไม่เคยซื้อเนาะ ก็ถ้าเป็นออมทรัพย์ออมสินพวกนี้ ฉลากออมสินออมทรัพย์มันก็จะสามารถที่จะ ลุ้นรางวัลได้แล้วก็ออมเงินไปด้วยเนาะแต่เราไม่เคยทำไม่เคยซื้อ
ใช่
ก็วันนี้นะคะก็ มี เอฟ ซี หลายท่านเนาะ อวยพรวันเกิดน้องมาต่อยมานะ ก็มีคุณกิติยาเนาะ
อ
ให้เงินขวัญถุงมาต่อยเนาะ
ืม
หนึ่งพันบาท
ว้าวว้าวว้าวเพราะว่าเป็นวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องมาต่อย
ในวันเกิด ใช่ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณ
นะครับ
เอฟ ซี นะคะที่อวยพรวันเกิดให้น้องมาต่อยเนาะก็ขอบคุณคุณกิติยาชาแนลด้วยนะคะ
อืมจิตยาชาแนลพ่อเข้าไปกดติดตามแล้ว
เข้ามาคอมเมนต์ในใต้คลิปเราบ่อยๆเนาะ
อ่า ถูกต้องถูกต้อง
ก็เป็น เอฟ ซีเรา
มาต่อย วันนี้มีขวัญถุง อ้าวว้าว
มาต่อยว้าว
<laughs> วันคล้ายวันเกิดของน้องมาต่อย
มาต่อยเลี้ยงหมูกระทะเหรอ
แม่ต้องเลี้ยงลูก
เอามาต่อยตูแล้วได้เอ้า จากคุณกิติยา ขอบคุณ เอฟซีด้วย
เดี๋ยวจะ
เงินขวัญถุงนะไม่ได้ให้ใช้นะเงินขวัญถุงนะ ใช้ไม่ได้
ขวัญถุงเท่ากับใช้ไม่ได้
ขอบคุณ
ขอบคุณคุณแม่กิติยานะคะสำหรับ ของขวัญวันเกิดนะคะ ก็พรใดที่อวยพรมาก็ขอให้ย้อนกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนา เงินที่ให้มาก็ขอให้กลับไปนะคะ ในจำนวนที่ปรารถนาเช่นกันนะคะ
นี่นะ ก็ขอบคุณมากนะครับ คุณกิติยา
ไป
กระเป๋าใครวะ
นะครับ
อืม
ที่ ส่งเงินมานะให้เป็นขวัญถุงน้องมะต๋อยนะครับก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องมะต๋อยนะพอดี
อันนี้มันเปิดได้เยอะ
วันนี้มาต่อยไปซื้อหมูกระทะมาเลี้ยงแม่เด้อ
เลย นะครับมีเอ่อมีเงินเนาะไปซื้อหมูกระทะนะมาเลี้ยงพ่อแม่ที่เลี้ยงดูมา
เก็บผ้าไปซักหน่อยนะ
นะ <laughs> ใช่ไหมมะต๋อย มะต๋อยต้องเลี้ยงดูพ่อแม่
ครอบครัวเก็บผ้าไปซัก
อ่า อืมเพราะว่าพ่อแม่เลี้ยงดูน้องมะต๋อยตั้งแต่เล็กจนโต
สิบหกปีแล้วเนาะสิบเจ็ดปีแล้วเนาะน้องไอเดีย
นะ ใช่ ส่วนไอเดียก็หามา วาบๆนะฮะนักกีฬาไทย <laughs> นักกีฬาใหญ่นะครับ
ก็ขอบคุณทุกคำอวยพรเนาะ
เอออย่าอย่านั่งเท้าคาง
มันเหมือนคนสุดสิ
อืม
ในห้องน้ำก็มีเด้อ
อะไรเหรอ
เฝ้าบ้านนะมาต่อย
เอาให้ให้มาต่อยฟ้าบ้านป่ะ
อืม
อ่าจะแต่งตัว
อุตส่าห์อาบน้ำแต่งตัวแต่เช้า
ก็ไม่บอกค่อยๆจะได้อาบน้ำสายๆ มันยิ่งร้อนๆอยู่
ส่วนไอเดียล่ะ ไปด้วย
ไปไหม ไปครับไป
ไปครับ ไป พ่อบ้านเด้อมาต่อยเด้อ กวาดบ้านห้องให้พ่อด้วย นี่ น้องมาต่อยไม่ได้ไปด้วยนะฮะ เอา มาต่อย ไม่เอาเงินมาให้พ่อบ่
พ่อต้องเลี้ยงลูก
โอ้ ก็ลูก
พ่อหาตังค์ได้ลูกยังหาตังค์ไม่ได้
ลูกต้องเลี้ยงพ่อดีเนาะ
อืมก็เลี้ยงหมูกระทะไปเลยสิเนาะ
อืม เดินทางครับพี่น้องทุกท่าน <coughs> เอาคนละบ่ เอาน้ำมาด้วยน้ำกินน่ะแบบ
ไหน
เอาหลังเนาะ นะครับ อ่า เปลี่ยนเนาะมีน้องไอเดียนะครับไปด้วยนะครับผม
พร้อมไหมไอเด๋
<laughs> อืม
ไอเด๋พร้อมไหม
พร้อมไหมลูก อืม
ไหนเสื้อ เบอร์ เอส หรือเปล่า
ไปดูไปดูปืนใหญ่ไหม
เอส หรือเปล่านะ โอเค
อืม
ไปพี่น้องเดินทางกันนะคะ รถก็ไปจอดข้างหน้าแล้วทีนี้นะ
อืม มาจอดบล็อกนี้แหละ
ไม่ต้องตาก แดด
เดี๋ยวให้ให้ให้ลูกเอา เครื่องฉีดยาน่ะไปไว้ที่ใหม่
มาต่อย
เก็บหน้าบ้านตรงนี้เนี่ย
มาต่อยเก็บหน้าบ้านเก็บของออกให้หมดเด้อ ตอนเย็นมาแม่จะจอดรถปิกอัพล็อกนี้ เก็บของออกไปนู่นน่ะหลังบ้านเนอะ
เครื่องฉีดยาบอกไอ้พวกเอาไว้ที่ไหน
เออเออไปไป บอกแล้วก็อย่าบอกหลายครั้งไหมเนาะ
อ๋อ
ไม่ใช่ผู้เฒ่า ลุยกันเลยนะคะวันนี้กับแดดจ้าจ้า ไอเดียเห็นหมวกแล้วบอ เห็นไหมหมวกมีหมวกใส่หรือยัง
อ่ะ
หรือว่าไม่ต้องใส่ อืมไม่ต้องใส่ฮะ
ใส่ใส่หมวกก็ไม่ที่เนาะดีนะ ผู้สาวจะได้ไม่เห็นจะผู้สาวจะได้เห็นหน้าหล่อ ถ้าใส่หมวกผู้สาวไม่เห็นนะ
ดูในแว่นคนละอัน
ฮะ
ในแว่นคนละอัน
บอก
โอ้
อะไรนะ
ในแว่นคนละอันเลย
โอ้ยมีแว่นตาคนละอันพ่อกับแม่มีแว่นตาคนละอันครับพี่สี
แม่ใส่เฉพาะกลางคืนได้ กองแสงได้
นี่ขามันหักนะจะใส่ไหมชื่อใหม่อยู่ ขาหักแล้ว
อันละร้อยเก้าเก้าเยอะแยะ
<laughs>
เนาะไอดี
โอ้ ไปเลือกมันไม่เหมือนตัวนี้นะ ตัวนี้มันอยู่ที่ดงหลวง
อืมก็ไปดงหลวงเราไปซื้อเอาสี่ร้อยเก้าเก้า
อืม จะไปซื้ออยู่
เนาะไอดี
ไปเลือกไปเลือกแว่นใหม่ก่อนนะฮะพี่น้อง ขามันหักนะนี่ขาตรงนี้มันหัก มันตก
นี้เราก็จะไปทางฝั่งแดงเนาะ
ใช
เข้าด่งหลวงนะคะ เข้าดงหลวงไป
เรานี่
นาแกนู่น
เรา เอาแบบนี้ เราจะไปสำรวจ
เราไปหาโจ้ก่อนไหม
ทุกบ้าน
อืม
นะไม่ใช่สำรวจเราไปหาข้อมูลทุกบ้าน
สำรวจนั่นแหละ
กึ่งกึ่งไม่กึ่งก็ช่างมัน
อืม
นะครับ
ใกล้ๆไม่ว่ากัน
ไกลๆไม่ว่ากันนะฮะ
จะกึ่งกลางระหว่างบ้านแอดไนหรือไม่กึ่งกลางก็ไม่เป็นไรนะคะพี่น้อง
ใช่ ใช่
เราไม่เน้นเนาะเพราะว่าที่ไหนมีผู้ไม่มีโอกาสเราก็จะเข้าไปตรงนั้น
เราไม่เน้นเราไม่เน้น ใช่ เราจะหาเฉพาะกึ่งกลางมัน
เราจะสำรวจตั้งแต่
ผมมองว่ามัน มันมันไม่ใช่อ่ะ
ตั้งแต่บ้านติ้วไป
ใช่
ถ้ามีมะนาวเราก็จะสำรวจมะนาวนะคะ
อืม ไปเรื่อย
หมดจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ๆนะครับ
อ่ะพี่น้อง ไปกันนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ